มื้อนี้บ่มีคลิปลงเด้อพี่น้อง แต่จะลงการกินสับปะรดให้ดูนะคะ ว่าจะอร่อยไหม อร่อยมาก หวาน ไปแล้ว ใส่อีกทีนะคะ มันเป็นแอป มันก็จะเป็นรอยลิปสติกนิดหน่อย แต่ว่าเป็นหยังดอก แต่ข่อยก็อยากใส่แอปคือเก่า บ๊ายบาย